สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น FC เก่าหรือว่า FC ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางมัดรวม 4 ลาวนะคะ ของวันที่ 19 เดือน 9 2564 มาแบ่งปันจ้า ก็จะมีลาวสตาร์ ลาว VIP ลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะคะ ของเมื่อวานนะคะที่ใครที่ยังไม่ชมก็ไปให้กำลังใจย้อนหลังได้นะคะ วันนี้นะคะแอดจะให้เด่นที่0นะคะ 0 8 9 แล้วก็ 4 นะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เลยจ้า เด่นสุดๆนะคะ วันนี้แอดให้เด่น0นะคะ ส่วนตารางกำลังวันนะคะ ก็จะมี 6 0 4 นะคะ 1 5 9 3 8 ค่ะ ส่วน 3 ตัวนะคะ 3 ตัวก็จะมี 604 นะคะ 159 ค่ะ 593 นะคะ แล้วก็จะเป็น 482 ค่ะ ใครไม่ชอบตัวที่แอดวางให้ก็สลับที่ได้นะคะ หรือว่าตัดเล่น2ตัวได้นะคะ ถ้าแอดตัดให้ก็จะเยอะเกินนะคะเพื่อนๆจ๋า ส่วนตัวเจาะนะคะ วันนี้แอดชอบ0มากนะคะเพื่อนๆจ๋ารูด0นะคะ ก็จะมี 04 ค่ะ 05 06 07 แล้วก็จะเป็น 08 นะคะ 82ค่ะ 84นะคะ 15ค่ะ 71และก็ 91ค่ะ ชุดกันนะคะ ก็จะมี 16 13 59 53 86แล้วก็จะมี 49นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ ก็ลองเอาตัวเด่นไปวิ่งไปรูดไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ ชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องหนูนิปุณพาโชคพารวยนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยจ้า ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ